สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ก็มาพบกับช่อง นายน้อยนานาสาระเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยังอยู่กับ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ต้นบอนสีนะครับ คลิปตัวนี้ก็จะเป็นต้น เงินไหลมาด่างขาว <coughs> ก็ทำหลักเลื้อย ก็กำลังเลื้อยแล้วนะครับ ถ้าเขามีหลักเลื้อย ทรงต้นเขาก็จะดูสวยงามนะครับ ก็จะเป็น บอนสีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกกินนารีนะครับ ก็ น้องเขากำลังมีหน่อเลยนะครับแต่ยังไม่มีเวลาที่จะได้ แยกหน่อ นะครับ มีหน่อแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะพามาดู อีกมุมหนึ่งนะครับ มุมเล็กๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น โรงเรือนยังไม่เสร็จสักทีนะครับ เป็นมุมนะครับมุม ยังไม่ถึงกับ เป็นสวนนะครับ มุมบอนสี สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชม ก็ ช่วยแนะนำแบ่งปันประสบการณ์ด้วยนะครับ แบ่งปันเรียนรู้กัน สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู บอนสี อยู่สองต้นนะครับ อึ๊บ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ สองต้น ยกมาข้างนอกให้เห็นชัดๆนะครับ ต้นนี้ได้แบ่งปัน จากน้องที่รู้จักกันนะครับ นี่คือสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ ต้นนี้ เขาก็บอกสตรอเบอรี่สตาร์เหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้ผมซื้อ มาจากช็อปออนไลน์นะครับ ความต่าง ก็จะต่างนะครับ หรือว่าไม่ใช่สตรอเบอรี่สตาร์นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยแนะนำนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะ พื้นแดงชัดเลยนะครับ กระดูกเขียว พื้นสีเป็นสีแดง ไม่มีจุดนะครับ ไม่มีจุดเลยนะครับ แต่ตัวนี้พื้นเขาจะเป็น ออกสีชมพู อ่อนๆถ้าใบ ใหม่ใบที่แทงขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นพื้นใบสีขาวนะครับ แล้วก็มี จุดลายจุดสีแดงๆนะครับตามใบนะครับสตรอเบอรี่สตาร์ แต่ต้นนี้ไม่มีจุดเลยนะครับเป็นพื้น สีแดงหมดเลยนะครับ มีความแตกต่างกัน นะครับ นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ มาชม นะครับบอนสีนะครับ เป็นมุมเล็กๆนะครับยังไม่ได้ ขยายยังไม่มีสวนนะครับ เป็นมุมบอนสีเล็กๆนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบ อ ปลูกต้นไม้นะครับ แต่พอมารู้จักกับบอนสีเนี่ย ก็ หลงรักเขาเลยนะครับหลงรัก บอนสีเขาเลยนะครับ สมกับที่เขา ได้ชื่อว่าเป็น ราชินีไม้ใบนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ กำลังสะสม นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บอนสีก็ราคาลงมา เยอะนะครับ ก็ราคาสามารถจับต้องได้ นะครับ สามารถที่จะซื้อมาสะสมกันได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตู้ก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> ยังไม่มีตู้ บางต้นก็ยังอยู่ในถุง นะครับใช้ถุงอบเอานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยให้คำแนะนำเรียกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ นำ บอนสีมุมบอนสีที่บ้านเล็กๆมา ฝากเพื่อนๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามช่องนายน้อยนานาสาระกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ